หันธรรมยังโสลสะอุปกิเลสคาทายโยปนามาเส
อภิชาวิสมโลโภ ความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโส ความประทุษร้ายโกโท ความโกรธเคืองอุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน
มาโค ความลบหลู่ดูถูก
ปาลาโซ ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสาความริษยา มัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาทยังความโอ้อวดตัวให้ยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบสารัมโพ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นทาโท ความเมาหลงในร่างกายทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปะมาโท ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังอิติด้วยประการฉนี้แล